สวัสดีครับผมบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานครับขอสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ตลอดจนพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆหม่องทุกๆบอนทุกๆภาคจังหวัดเด้อครับพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวนำเอ่ยไอ้ไส้ยิ่งพ่อแม่พี่น้องที่จากถิ่นฐานบ้านเกิดไปสู่เวียกสู่งานไปเหตุการณ์งานไปมีครอบมีครัวอยู่ทางต่างแดนต่างประเทศนำครับเมื่อนี้บ่าวดินมาหาหน่อไม้ไผ่ป่าแต่เช้าครับ มาคนเดียวครับบ่าวบอยก็ไปอีกจุดหนึ่งนะครับบ่าวโจก็ไปเฮ็ดงานครับ บ่ฮู้ว่าบ่าวดินสิได้บ่ครับมื้อนี้เดี๋ยวมาลุ้นนำกันเด้อครับว่าบ่าวดินสิได้บ่ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มืดไปเบิดทุกหม่องครับ บ่มีแสงอาทิตย์เลยครับ บ่มีแสงอาทิตย์แสงตะเวนเลยครับพี่น้อง เข้าดงเข้าป่าอีกแล้วครับมื้อนี้ ยุงเป็นตาหลายครับมื้อนี้ครับ ยังแตะปลายพ้นครับ ช่วงนี้หน่อนางดินก็สิประมาณนี้แหละครับ น้องตุ่ม มุกมุก ครับผม ยุงก็หลายหลายแม่ เอฟ ซี ครับ หน่อนางดินครับ มื้อนี้น้ำขึ้นมาอีกแล้วครับ ฝนตกเมื่อคืน ขึ้นแล้วครับ ครับ หน่อนางดินคือกันครับ ขึ้นโพตอนเช้าครับผม โพตอนเช้าเลยครับ หน่องามๆเลยครับ นี่อยู่ในความมืดครับ บ่าวดินก็ขอบคุณกำลังจิตกำลังใจจากแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยครับ อันนี้ก็หน่อนางดินด้วยครับพึ่งปลายพึ่งผลนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ เอาหลังกระทมไว้ครับ ยุงกำลังมา เห็นแต่ปลายพี่น้อง นอเพิ่นสิเป็นจังไหนครับแล้วก็ดินกวดเบิ่งครับ โอ้ยเอาเป็นตัวฝนตกแห้งพะโล้มือนี่ เอาเอาครับ ขนาดเศร้าๆได้นี่ครับ ครับ ก็หลายหลายครับ หูโปหูเตืองหมดแล้ว ฝนตกกลางคืนนี่ดินกันเหนียวๆหน่อยเด้อครับ นอซ้ำนี่ก็ถือว่าใส่ได้เลยล่ะครับ มกๆครับแม่ๆครับ นางดินสวยๆเลยครับ เห็นแต่ปลายโพ ครับผมพี่น้องเห็นบ่ครับ หน่อไม้ไก่กอเห็นแต่ปลายครับนี่ เบิ่งบ่คักกับบ่เห็นครับ เดี๋ยวเบาดินสิพาให้แม่กวาดเบิ่งครับ กวาดพี่น้องกวาด เห็นแต่ปลายเป็นโพครับ งาม อ๋อสีงามบ่ นอไปลงฟังไหนล่ะ ปาด เบาดินนึงว่านอหน่อยๆพุ่นน่ะเห็นแต่แค่นี้ครับ สุดยอดเลยครับ สวยงามตามท้องเรื่องแล้ว เพิ่นว่าหน่อไม้ไก่กอมันก็งามครับ อ๋อเพิ่นสวย เบาดินครัวเห็นถึงยังอีกครับมันยังดังกอกกอกอยู่นี่ ก๊อกก๊อกก๊อก เปิดประตู เปิดออกดู หากไผ่มันตาย <laughs> นึกว่าเป็นหน่อไม้ ซับเจาะถึงนี่พี่น้อง มาได้แท้หากไผ่ตาย ครับ เห็นแต่ปลายพี่น้องเนาะนี่ ว้าว มุกๆเลยครับ งามๆเลยครับ หน่อนางดินมุกๆเลยครับ ครับผม โอ้ย เสียบเข่าเบิด โอ้ยคมครับพี่น้องผม นี่ครับ หน่อสวยๆเลยครับ นางดินครับ อืมน้องนี่ครับ ผลจากขี้เถ้าไฟใหม่ๆเลยครับแม่ๆครับ โอ้ งามเลยครับ สวยงามตามท้องเรื่อง ครับผม น้องงามเลยครับ นะครับ ปลายหางขี้เข็บกำลังโผล่ครับพี่น้องนี่ ผู้นอนนึงครับข้างในครับ แน่แน่เบิ่งบ่คักกับบ่เห็นนะครับพี่น้องผม มีพ่นน้อยๆปานดอกไม้ตะเปาะขึ้นครับ น้องเพิ่นสิจำได้ล่ะพี่น้องเดี๋ยวกดเบิ่งก่อนครับ งามอยู่บ่จักครับ โอ้ อ้วนอยู่ พี่น้อง อ้าวบ่แม่นพ่อแฝดอีกแล้วบ่พี่น้อง คือจังบ่าวดินเห็น อันนึงโพดนั่นแฝดอีหลีครับ ข้างกัน อ้ายกับน้องเพิ่น น่า โอ้เลิก บ่าวดินอวยทางซับก่อนครับ พอโค่นเงาเพิ่นเข้าไปหากอครับ ก็ต้องเปลี่ยนทางซับพี่น้องครับ ถ้าบ่ถือเรียนถือไล่มันซับบ่ได้ครับ สวยงามเลยครับ หน่อสวยๆเลยครับ ปาด มักสวยมางามแท้น้อ มางามแท้ ล่ะ นางฟ้า กะบ่ท้อ มีแฟนแล้วบ่ น้อน้อง รจนา โอ้ นอนี่ ก็ลงเลิกคือกันครับ ปาด อืม สวยงามอีหลีครับพี่น้อง คุณน่ะ เบิ่งบ่าวดินสิรูป น้องเพิ่นออกให้เบิ่งครับ พูน งามแต่แต่ ปอดอุ้ยสวยเลยครับ บานี่บ่าวดินก็จะถม ถมไว้พี่น้อง โอ้ยเป็นจังไดครับ อ๋อ ฮึ ฮึไปยังอีกพี่น้อง อ้าว มันแฝดอีกแล้วบ่บ้านี่ เอามาสิหมานแท้ เอา ขุด หน่อใหญ่ไรก็เอาขึ้นยากพี่น้องคนนะ อุ้ย เหลืองอุ้ยหุยครับ นี่ครับ อ๋อหน่อนี่ มันเอาบ่ได้ครับ เพิ่นยังน้อยอยู่ครับ เอาใหญ่เปล่าเป็นกกเป็นกอดีล่ะเด้อ อือ เอานางดิน พอดีต้มครับ น่ะ สวยๆครับ แม่ เอฟ ซี ตื่นแล้วบ่น้อครับ อันนี้หน่อย กำลังพ่นออกจากปลาย อ๋อ งามคือกันครับ นั่งดินไล่ครับนี่หน่อหวาย หน่อไม้ไผ่ป่าหวายครับตัวนี้ นะ สวยงามอีกแล้วครับ เห็นแต่ปลายโพ น้อยหนึ่งครับปลายหางขี้เข็บเพิ่นเนี่ย นอเพิ่นสีอันนี้บ่แต่ว่านอนน้องดินบ่าวดินเอาอยู่ครับ ถ้านอลักษณะใหญ่บ่ใหญ่ พอมุกมุกบ่าวดินก็เอาโลดครับเพราะว่า เพิ่นแกงหวานครับ โอ้ นั่นว่าตัวละ นองามอยู่ครับ อืมนองามพี่น้องครับ ปูเบิดแล้วมองให้ปูบ่ปู ก็พ่นไปครับ โอ้น้องดินนอนี่ มันนอใหญ่แท้แม่แม่เอ้ย โอ้ย ใครจะได้เป็นเจ้าของหน่อนี้เนาะ บักกะเบากะบ่ล้นเลยครับมื้อนี้ ต้นเพิ่นบ่สามารถปีนได้เด้อครับเพราะว่ากระเบาเพิ่นอยู่ ตามก้านน้อยๆครับกิ่งขึ้นขึ้นไปแล้วก็ปีนขึ้นไปกะ ต้องมีแนวสอยเอาครับ ต้องรอเพิ่นโลนแค่นั้นครับ ปาด แม่จ๋า ว้าย โอ้ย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  บ่าวดินสิเป็นลมเห็นหน่อไม้ใหญ่ เฮ้ยคันเป็นลมนี่แม่ เอฟ ซี ก็สิบ่ได้เบิ่งก็อดเอาครับ อดบ่เอาอดบ่เป็นลมเอา ย่านแม่ เอฟ ซี บ่ได้เบิ่งคลิปบ่าวดิน คิดฮอดแม่ เอฟ ซี นี่แหละครับ ถึงอดบ่เป็นลมครับ สิแม่แม่เบิ่งครับหุ่นหน่อไม้ กำลังเกิดก็มี อวบอุปุอิปิอยู่ครับพุ่นนะ บ่าวดินก็เลือกเอาครับเนื้อต้นนอที่ สวยๆแล้วครับ ต้มแซ่บเลยครับแบบนี้ นะ กำลังอ่อนๆเลยครับ โผล่มาเศร้านี่ครับผมพี่น้อง ว้าย มันงามแท้ล่ะ ต้มหูหวานจ่วยๆครับ เป็นดินน้ำซะก่อนนะครับ จะลงไปข้างล่างครับว่ามีบ่ครับ โอ้โอ้ย เหยียบน้ำอีกแล้ว โอ้ย ความทรงจำกลับคืนมาแล้วพี่น้อง ปื๊ด นอเหี่ยวนอนี่ครับพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย หุ่นน่ะ มานอใหญ่แท้ หุ่น สองนอครับ เอาดินสิเอาก่อนครับมนแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้มนแล้วครับ ภาษาอีสานขออนุญาตบาดคำเด้อ ลูกปีนขึ้นมาเอาหน่อไม้ก็อย่าตื่นอย่าทวงลูกหลานเด้อ ปาด ปาด เอาไปเผาแซ่บแซ่บพี่น้องเลย วันนี้ไปทำหน่อไม้เผาครับ ดูสิดูสิ ใหญ่ๆเลยครับ นี่นี่เนื้อ ตามขอเพิ่นป่องเพิ่นนี่เนื้อจะหลายครับเวลาเขาตัดเขาก็ตัดตรงนี้ครับเพื่อใบเพิ่นแก่ครับ นี่ สวยๆเลยครับ ครับ ปลายเพิ่งพ่นออกมาครับ หนอนางดินนอตุ่มครับ โอ้งามอยู่ แกงก็ได้บัดที่นี่ครับเอาขึ้นมาแล้ว <laughs> ต้มก็ได้แกงก็ได้ครับอุบวบเลยครับ อ้าวพออีกแล้วเนาะนึงครับ นี่โพปลายคือกันแม่ๆครับ ถ้าบาดินสิขุดเบิ่ง ขุดแล้วก็งัด นั่น โอ้ย ก็นี่ได้สองนอแม่แม่จ๋า เห็นอ่อนๆเห็นหน่อยๆตุเปาะแนวนี้ ธรรมดาที่พี่น้องต้มแซ่บแซ่บครับนอลักษณะนี้ครับเกียนหัวเกียนถ่ายผ้ากลางต้มพี่น้องครับ ต้มให้มันสุก กะกิ้มแก้วแซ่บแซ่บ แก้วกะปิใส่พริกขี้หนูโอ้ยบ่าวดินมักคัก ถมไว้ครับเดี๋ยวบ่าวดินกสิกลับแล้วครับ มื้อนี้เอากระสอบมาใส่ได้พี่น้องเอ๋ย แล้วก็โพครับพี่น้อง โพมาเศร้านี่แล้วนอนนี่ โอ้ คุณนะ สวยๆเลยครับ ครับผม บ่าวดินกับสิยางไปหารถเหรอครับ สวยแล้วหิวเข่าท้องห้องกุกกุก หิวเข่าหิวเข่าแล้วครับ แดดออกแล้วบัดนี้ บัดนี้กำลังยางเนี่ยทาง ขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆหม่องทุกๆบอน พี่น้องทุกๆภาคทุกๆจังหวัดครับที่เขามาเยี่ยมชมลูกหลานบ้านห้อยดินครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อ ขอบคุณสิ่งของขอบคุณการทักทาย มาถามไทยบ่าวดินขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับ ที่พี่น้องเมนต์มา บ่าวดินได้อ่านเบิดสุขผู้สุขคนเด้อครับ เดี๋ยวบ่าวดินก็ที่ย่อยตอบแม่แม่ เอฟ ซี ครับ ขอบคุณแม่ ปราณีเด้อครับ แม่ตุไลแม่ประนอมแม่หนิง แม่พันนี คุณแม่ทองใส นะ อีกหลายๆผู้หลายๆคนเด้อลูกหลานบ่ได้กล่าวมากก็ขอบคุณหลายๆครับ หอดรถแล้วครับผม ผลงานการหาหน่อไม้ของบ่าวดินครับ มื้อนี้ วันที่เท่าใดล่ะพี่น้องบ่าวดินก็คือลืมแท้ <laughs> วันที่เก้ากรกฎาคมครับ มื้อนี้พี่น้องมื้อนี้เอาสอบมาใส่ครับ หน่อนางดินงามๆเลยครับ คุณนะ เกือบเต็มสอบครับพี่น้องเบิ่ง เกือบเต็มสอบครับ แบกกระสอบแล้วครับมื้อนี้ครับบ่าวดินกสิกลับแล้วครับบ่าวดินดินบิงบิงหิวข้าวประมาณนั้นครับ ครับผมบ่าวดินกสิกลับแล้วเด้อครับแม่แม่ เอฟ ซี ตลอดจนพี่น้องทุกคนครับ มื้อตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงกว่าครับบ่าวดินมาประมาณเจ็ดโมงครับ ก็ได้หน่อไม้เกือบเต็มสอบปุ๋ยอยู่ครับทั้งหน่อเผาหน่อนางดินนะครับผมบ่าวตูกับบ่ได้มาครับมื้อนี้บ่าวบอยก็ไปอีกคนละจุดครับบ่าวดินขอบบุญขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆหม่องทุกๆบอนตลอดจนพ่อแม่พี่น้องทุกๆภาคทุกๆจังหวัดครับที่เข้ามาเยี่ยมชมบ้านหลังน้อยๆฮอยดินถิ่นอีสานบ่าวบอยแดนถิ่นอีสานสามเอกอีสานพาเลาะบ่าวโตอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้นะครับก็ได้หน่อไม้หลายๆมื้อนี้บ่าวดินก็ได้หน่อไม้เกือบเต็มสอบครับพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องทางฝั่งลาวเด้อครับเอ่ยไอ้ไส้ยิ่งพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางต่างแดนนำครับ ขอบคุณสิ่งของขอบคุณน้ำคิดน้ำใจจากแม่แม่ เอฟ ซี ที่เขามา ยื่นมาให้บ่าวดินและครอบครัวขอบคุณความห่วงใยจากแม่แม่ เอฟ ซี ของบ่าวดินนะครับ ขอให้สิ่งที่ดีๆที่แม่แม่ตลอดจนพี่น้องนะครับมีให้บ่าวดินจงย้อนคืนกลับไปจนเกิดเป็นผลบุญผลกุศลพลากุศลอันยิ่งใหญ่ย้อนคืนกลับไปหาพ่อแม่พี่น้องผมสุขุสุขคนเด้อครับให้มีสุขภาพแข็งแรงให้ร่ำให้รวยความเจ็บอย่าสุใดความไข้อย่าสุมีให้มีแต่ความสุขสวัสดีมีชัยตลอดไปครับสวัสดีครับ